ในขณะที่ผมกำลังขี่จักรยานกลับบ้าน ผมรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องมอง และเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น ผมพบกับจักรยานอีกคันหนึ่งที่ล้มอยู่กลางถนน พร้อมกับรอยเลือดที่หาเจ้าของไม่ได้ ไม่นานทุกอย่างก็ยิ่งดูแย่ลง รอบๆตัวผมเริ่มมีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้น ชายที่ขับรถสวนกันไป หญิงสาวที่อยู่ข้างถนน เหล่านักขี่จักรยานที่ผมมองไม่เห็นแม้แต่หน้าของพวกเขาด้วยซ้ำ และมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ นี่คือเกม Burger and Frites นะครับ เกมที่เราเพิ่งเลิกงานแล้วก็แวะมาซื้อเบอร์เกอร์ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ เขาก็บอกว่า it's late I should head home นะครับ หรือว่ามันดึกแล้วแหละฉันควรที่จะตรงไปบ้านเลย โอเคฉันก็คิดว่าแกควรที่จะตรงไปบ้านได้เลยนะ ทางซ้ายเนี่ยเขาบอก right hand traffic ก็คือขับรถชิดขวานะครับ เป็นเลนขวา โอเค แล้วก็ WASD ก็คือขับนะครับ แล้วก็มีคลิกซ้ายกิ้งๆด้วยโอ้อย่างเท่เลย โอ้ยคืนนี้มันช่างเปลี่ยว โอ้โห ตกใจ ตกใจ Burger and Frites อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นโรงแรมนะครับ เป็นรูปเตียง ก็น่าจะเป็นโรงแรมแหละ มีใครตามมาไหมเนี่ย ไม่มีนะ เดินทาง โอ้โหทำไมดนตรีเป็นอย่างนี้ล่ะ แค่ขับรถกลับบ้านเอง โอ้โห มันมืดเนาะ หนทางช่างเปลี่ยวเหงา ทำไมมันมืดอย่างนี้ แต่ต้องขับรถต่อไปเรื่อยๆ แบบเหงาๆอ๋อ นี่กำลังจะถามเลย สวัสดีครับ โอ้ไม่ทักกันเลย กำลังจะถามเลยว่าจะมีใครขับรถสวนเรามาไหมนะ <laughs> มีคุณลุงนี่เอง เราคงต้องไปต่อสินะ แล้วบ้านเราไกลแค่ไหนเนี่ย ทางโอ้ย อุ๊ย อะไรอะ จักรยาน แล้วใครเอามาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย สวัสดีครับหรือว่าเขาจะไปฉี่ สวัสดีครับ มีเจ้าของจักรยานอยู่นี่ไหมครับ งั้นผมจะเปลี่ยนเอาคันนี้แล้วนะ มันเท่กว่า <laughs> คันนี้มันมีตะกร้า มันไม่เท่เท่าไหร่ เอ้ย แต่ว่าเรามีเบอร์เกอร์ หรือเขาไปฉี่หรือเขาไปทำอะไร หรือว่ามีคนขับรถลุงคนนั้นทำตกไว้หรือเปล่า ถามไปไม่มีใครตอบไปเถอะ <laughs> ไปต่อ โอเค ยังอยู่ดีนะ อีกไกลแค่ไหนครับจนกว่าจะถึงบ้านเรา อุ๊ย อะไรอะ คนวิ่งเหรอ นี่คือทางรถไฟนะครับ ไปต่อไปต่อ เอ๊ะคนนั้นมันอุ๊ยอุ๊ย It's late I should head home อีกแล้ว แล้วมันคืออะไรตะกี้ เดจาวูเหรอ เดินทางต่อได้ โห โชคชะตาแกล้งกันหรือเปล่า ตะกี้น่าจะถึงบ้านแล้วด้วย <laughs> ไปต่อ อันนี้ก็เป็นโรงแรมเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร ทุกอย่างน่าจะปกติเหมือนเดิม ตอนนี้อยากรู้ว่าจะมีคุณลุงขับรถสวนมาหรือเปล่า อุ๊ย น่าจะไม่มีอะไรนะ น่าจะแค่หุ่นไล่กา ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่ทำฟาร์มของคนแถวนี้นะครับ เราก็น่าจะเป็นคนแถวนี้แหละ คงไม่ขี่จักรยานไกลแบบหลายกิโลเพื่อที่จะกลับบ้าน ที่ทำงานเราคงจะใกล้บ้านน่าดู เราต้องเจอรถก่อนหรือว่าเจอนี่ก่อนวะ เจอจักรยานก่อน ทางซ้ายไม่มีอะไรสวัสดีครับ ก็ไม่คุยกับกูอยู่ดี <laughs> ไปต่อก็ได้ เราต้องเจอกับจักรยานใช่ไหม จักรยานที่ล้มอยู่ หรือว่าคนที่วิ่งคนนั้นคือคนที่ทิ้งจักรยาน เฮ้ย พูดไปเรื่อย เฮ้ย ทำไมรอบนี้ มีเลือดด้วยล่ะ มีรอยเท้าด้วย หรือว่าเขาประสบอุบัติเหตุ เลยต้องไปช่วยครับ อ้าว รอยเท้า อุ๊ย อะไรกันครับ คุณผู้หญิง เราค่อยๆขับนะครับ เดี๋ยวชนผู้หญิง โอ้โห ไฟรถกูก็ต่ำเหลือเกิน เดี๋ยวชนอะไรไหมเนี่ย ไม่มีรถชนเรานะ ไปต่อ เฮ้ย ตะกี้ใครอะ หายไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่ โอ้โห น่าจะเป็นคำเดิมนะครับ It's late I should head home แต่ว่าคำมันแบบยึกยักยึกยักไปหมดแล้ว โอเค กูจะถึงบ้านไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> สิ่งที่เราต้องเจอนะครับ มีอะไรบ้างนะ มีป้ายนี้ มีหุ่นไล่กา มีคุณลุงขับรถสวนมา แล้วก็มี อะไรนะ จักรยาน อุ๊ย อุ๊ย อะไร อะไร หมดแต่พูด เฮ้ย มันใกล้ขึ้นหรือเปล่า <laughs> น่าจะใกล้นะ โอ้ พระจันทร์สวยจังเลย เหรอ <laughs> ไปต่อนะครับ เอ้ย ชีวิตที่ต้องขี่จักรยานกลับบ้านนี่มันก็เหนื่อยจริงๆ เมื่อไหร่ฉันจะ เฮ้ย คุณลุง ทำไมทำงั้นนะ เราวนกลับไปดูเขาได้ไหม เอาแล้วขับตามไปเลย ทำไมทำงั้นนะครับคุณลุง อ้าว อ๋อขับรถสวนทาง เขาเลยให้ขับกลับมา โอ้โหไม่ให้เราตามลุงไปด้วย แล้วถ้าเราโดนลุงชนจะเป็นยังไง อย่าเลย <laughs> เดี๋ยวเกมจะนานไปกว่านี้ ตรงไปต่อ เจอคุณลุงแล้วต้องเจออะไรนะจักรยานใช่ไหม โอ้โห ทำไมรอบนี้มัน เลือดเยอะกว่าเดิมเลยเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเราเหยียบเลือดเนี่ย มันจะเป็นการสร้างหลักฐานนะครับ เราอาจจะเป็น ผู้อยู่ในเหตุการณ์ เราต้องไม่ไป ยุ่งอะไรกับสถานที่เกิดเหตุ เราต้องให้ความช่วยเหลือคนหรือเปล่า อุ๊ยรอบนี้มีนี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ รถไฟ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เอ้ย ไปเลยไปเลย ให้รถไฟชนก็ได้ อย่า อย่า อย่ามึงหันไปมองทำไมเราหันกลับไป ผมเปล่านะครับ ลุงคนนั้น เฮ้ย ลุงคนนั้นชน ผมเปล่า โอ้โห รถไฟผี ขับตามรถไฟแวกเลยอ๋อไปเอาไปเอา <laughs> ไอ้ท้องฟ้ามันดูมืดกว่าเดิมหรือเปล่า โอ้โหแต่ผู้หญิงคนนั้นมันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหมีเสียงฮืดฮาดอยู่ข้างๆด้วย ไฟกูโอ้ย <laughs> เฮ้ยโอ้ย ตกใจ อ๋อเริ่มใหม่ด้วยให้กูเริ่มใหม่ด้วยโอ้ใจดีซะเกิน เราโอ้ยโอ้โห อย่าขับจักรยานกลับบ้านคนเดียวมันอันตรายรู้ไหม ยิ่งมืดๆอย่างนี้ไม่มีแสงไฟด้วยโอ้ย มึงขาดแล้วเหรอ ดึบ โอ้มืดละ คุณผู้หญิงครับอย่า ผมไม่เกี่ยว โอ้โห อุ้ย เสียงเฮฮาเฮฮาปาจิโกะเต็มไปหมด มาหายใจข้างหูบอสทำไมอุ้ย อ๋อเริ่มใหม่เริ่มใหม่ อะไรอ่ะ It's late I should head home โอเคคำเดิม เอ๊ะทำไมสีมันเริ่มแปลกๆไปไอ้ร้านนี้ก็อ้าวปิดซะแล้ว มี Burger อยู่ไหมก็ยังมี Burger อยู่นี่นา เอ๊ะทำไม Burger มันถุงแดงๆหรือเราคิดไปเองไม่หรอกมั้งไปเถอะ <laughs> อ๋อหุยจักรยานเท่อะ ถ้าเราปั่นนะครับมันก็จะมีแสงแรงขึ้น โอ้ยดนตรีมันไม่ใช่แล้วนะ มันแค่ขับรถกลับบ้านไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เปลี่ยนใหม่เป็นอะไรเขาวงกต หรืออะไรยากันยุง <laughs> ไปต่อ โอ้ไอหุ่นไล่กานี่มันต้องหลอนเราแน่เลยหายไปแล้วเออไม่มีว่ะรอบนี้ ไม่มีก็ดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยไอเวนกูไม่น่าหันไปเลย เสียวแวบเลย โอ้ยขนลุก <laughs> ซ้อนหลังทำไมซ้อนท้ายทำไม อ้าวบันไลแล้วลุงตายเลยแล้วรถขับได้ยังไงวะนั่น สงสัยจะเป็นเทสลา <laughs> ไปต่อ เฮ้ยรอบนี้เลือดน้อยครับ แล้วก็ไม่มี จักรยานแล้ว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แข่งจักรยาน นี่ถ้าเกมมันอนุญาตให้กูขับวนกลับไปได้กูว่าวนกลับนะกูจะไม่รบกวนมึงเลย น่าจะโดนลุงคนนั้นชนหรือเปล่าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อุโมงค์ อุ้ยดนตรีเงียบแล้วด้วย ดนตรีเงียบแล้วด้วย ออกมาแล้ว โอเคไปต่อได้ทำไมทางมันดูแบบ ไม่ใช่ไม่คุ้นเลย เอ๊ะมีอะไรนั่น คืออะไรอะ เหมือนผีอะเอาตรงๆเนี่ย อุ้ย โอ้ใช่เลย กะโหลก โอ้โห กูขับผ่านอะไรเนี่ยสุสานหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยรถมา เออขับไปดีขับไปเลยแซงไปเลยครับ อย่า โอ้ยรถมีปากด้วย เลี้ยวกูหลบให้เอากูหลบให้เอามันไม่มันขับตาม ไอ้เวน ขับให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเพื่อน โอ้ยคนขับไปก็ตายไปแล้ว โอ้ยข้างหน้ามีหลุมจุกจุก โอ้โหมึงยังขับตามมาได้ โอ้โหอะไรกันเนี่ยอ๋อ ดูข้างหลังข้างหน้าก็ต้องดูข้างหลังก็ต้องดู ชีวิตคนขับจักรยานนี่มันอันตรายจริงเลยโอ้ยโอ้ยังตามมาอยู่เลยโอ้โหทางแม่งเริ่มแคบ โอ้ยโอ้โห ไม่ต้องหันหลังแล้วมั้ง ดูข้างหน้าอย่างเดียวก็จะตายแล้วเฮ้ยต้องเลือกสักทางหนึ่งเอาข้างหน้าข้างหลังดี ข้างหน้าแล้วกันเฮ้ยไปต่อโอ้ย สะพานที่นี่ก็ยาวเหลือเกินโอ้ ยา โอ้ขับเลนกลางไว้ก่อนนะครับ โอ้โห ยังตามมาอยู่โอ้โห มึงดูทาง กลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งเหลือเกินอุ้ยไปแล้วโอ้โห แค่ขับจักรยานกลับบ้านนะเนี่ย มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ขับขึ้นเนินด้วยครับ โอ้ย โอ้โห ย้อนกลับไป กลัวไม่กลัวผีแล้วคุณเหนื่อยแทนแล้ว กลับเข้าไปในนี้ได้ไหม อุ้ย ไม่ได้ เบอร์เกอร์ยังอยู่ดี ชื่อร้านอะไรเนี่ยอยากจะรู้ ไม่รู้ Burger and Frit and Fry ไปต่อก็ได้ครับ หุยเกมนี้น่ากลัวเนี่ยเกมนี้สามารถเล่นบนเว็บได้นะครับลืมบอกเลยปะโถเอ้ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากไปลองเล่นดูนะครับ ข้างหน้าเขาบอกว่ามีอุโมงค์นะครับ น่าจะใช่นะ หุยถ้าหันหลังมันจะมีผีแบบไอ้นี่เราใช่ไหมโอ้โห รถกูช้าลงด้วย หุยมันหมุนตามมา ใช่เลย ถ้าหันหลังไปจะมีไปด้วยโอ๊ยเอ้ย เอ้ยมีคนสวัสดีครับรอด้วยกิงกล่องกิงกล่องรอด้วยครับ เฮ้ย สวัสดีครับ ฮัลโหล โอ้ไม่ฟังกูเลย เฮ้ยรอด้วย รอด้วยสิเพื่อน เฮ้ยโอ้เอ้ย มันคงไปแล้วแหละ ต้องขับสวนไอ้ลุงคนนั้นใช่ไหม โอ้ยทำไมทางมันแปลกๆนะ มันดูไม่ใช่อ่ะ โอ้ยทางวนทางวน โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ ดนตรีเงียบอีกแล้วผมไม่ชอบเลย อุ้ย เสียงคออะไร นี่ ออกแล้ว บอสมาแล้ว อ๋อทางอันนี้คืออะไรทางจักรยานเหรอ หรือจักรยานห้ามเข้า ถ้าห้ามเข้าก็บอกโอ๊ย มึงแซงกูอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ความว่ามันยังไม่กินกูโอ้ยแต่ครั้งนี้มันมาแล้วข้างหน้าข้างหลังเฮ้ยตัวอะไรมาอีกแล้วมันก็จะกินกูแล้วมึงให้กูออกมาทำอีกทำไมเนี่ย อ๋อมันให้เราหนีรอบนี้มันให้เราหนี อย่า โอ้ย ไอ้เวรเลยโอ้โห ตัวมันเริ่มเลย ตัวเข้าไม่ไหวมันก็ยังจะเข้ามาเนาะ อุ้ยข้างหน้าเอ้ยข้างหน้ามีกลุ่มคนขี่มอเตอร์ไซค์เอ้ยขี่จักรยาน มา อุ้ยชนแม่งเลย <laughs> ไอ้ โอ้โหโอ้โหกูต้องหลบพวกมันด้วยโอ้โหชนอีกแล้ว หันหลังไปไม่เจอแล้ว อุ้ยมันมามันยังตามมาอยู่ ไปต่อครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห โอ้ยอย่าขับเบียดดิ โกงนี่หว่า โอ้ย มันมืดเกินไป กิ้งก่องหลบหน่อยหลบหน่อย หลบไป โอ้โห อย่าขวางสิครับ อย่าขวางโอเคโอเคเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โหทำไมป้ายมันดูน่ากลัวจังเลยวะโอ้โหยังมีต่อโอ้โหมือเต็มเลย <laughs> อย่า โน้ย โอ้โหไฟกูก็เริ่มโอ้ย อุโมงค์ก็สดไว้เนี่ยทำไมมันดูแคบๆมันดูแคบลง อย่าโอ้โหมึงขับตามมาอีกแล้วไอ้ลุง เฮ้ยกินกองกินกองหลบหน่อยกูรีบ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอย่าจับไอ้เวนโอ้ยอย่าจับไอ้เวน จะออกแล้ว ออกอะไรวะอีกไกลเลยจะดูแล้วเนี่ย ไป โอ้ย การบีบแต่นี่บีบแต่เลยวะกดกระดิ่งนี่ช่วยได้ไหมเนี่ยเอ้ยลุง โอ้ เอ็งดักข้างหน้านี่หว่ามันโกงอ่ะ แบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห เริ่มใหม่กับท้องฟ้าสีแดง มันจะดีจริงๆเหรอ ทำไมเสียงมันเริ่มเหมือนเอเลี่ยนแล้ววะ แต่ป้ายร้านชัดขึ้นนะ โอ้โหกูน่าจะแอบอยู่ในนั้นแหละ เฮ้ยข้างหลังมันเป็นอะไรอะ It's too late โอ้มันสายแล้วนะ ทำไมไม่กลับบ้านโอ้โหกูพยายามจะกลับแล้ว <laughs> โอ้โหทุกอย่างมันดูน่ากลัวไปหมดเลย อะไรวะเนี่ยเสาอะไร โอ้โห ขับต่อไป โอ้โหทางลาดชันด้วยเฮ้ยอะไรอะ พวกนายคือใครเอาเบรกไปก่อนเลยโอ้โหเบรกมันก็หยุดด้วย <laughs> ไปด้วยกันใช่ไหมจะไปด้วยกันก็ช่วยกันหน่อยนะ โอ้โห พวกนาย ไปแล้วใช่ไหมโอเค จะมีอะไรมาพื้นร่วมทางกูอีกปะเนี่ย มืดจังเลย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะอ๋อน่าจะเป็นแค่เงานะครับ เฮ้ย สัญลักษณ์บนทางออกงั้นกูออกเลยละกันโอ้ย เอา ใครหยิบกูไปกิน โอ้ยอะไรอะ อย่าครับเจ๊ อย่าครับเจ๊เอาโอ้โหหันคอยกูดูด้วยโอ้โห อย่ากูผิดอะไร กูผิดอะไร พอแล้ว นี่ตบซะเอ้า ทำไมกูโดนหรือไม่ใช่กู นี่กินซะเลยเพราะว่าแกเนี่ยไม่อะไร you do not belong แกไม่สมควรอยู่ที่นี่ เฮ้ยเราถูกปล่อยตัวแล้วไปเข้าวงไปเลยเข้าวงไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยอีกนิดเดียวเอ้ย พุ่งเข้าไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่ไงไอ้ลุงคนนี้เองที่ขับรถชนผู้หญิง หรือว่าเราเป็นไอ้ลุงคนนั้นวะ จริงด้วย อุ้ยน่ากลัว เฮ้ย ขอให้กินอย่างอร่อยนะ โอเคครับ และนี่ก็คือรายชื่อเครดิตนะครับ โอ้โห สนุกมากเลยครับ Burger and Frites หรือ Burger and Frights นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นบนเว็บได้นะครับ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้โห รอบนี้นี่น่าจะให้สัก4 กะโหลกเฮ้ยเป็นไงล่ะ เกม4 กะโหลกเกมแรกถามว่าน่ากลัวขนาดนั้นไหมมันก็ให้ความรู้สึกลุ้นอยู่ตลอดนะครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าติดตามมากๆด้วยนะครับสำหรับเกม Burger and Frights นะครับบทสรุปที่ผมเข้าใจนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับ ก็คือลุงคนนั้นที่ขับรถนะครับขับรถชนผู้หญิงคนนั้นที่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ชนผู้หญิงคนนั้นที่ขับจักรยานนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมยังไม่เคลียร์นะครับ ก็คือสรุปว่าเราเกี่ยวอะไร เราเป็นคนขับจักรยาน เราเป็นผู้หญิงหรือว่าเราเป็นคุณลุงก็ไม่รู้ <laughs> เอาละครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนะครับสำหรับเกม Burger and Frights ชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ มีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ Burger and Frights และผม BosChoo นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้าชื่นชอบกันปุ่ม Subscribe อยู่ทางล่างขวา อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย